ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงยิ่ง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานคุณแม่ของแผ่นดิน มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ การพัฒนาชุมชนเป็นหน่วยงานหลักในการรับผิดชอบการพัฒนากลไกพื้นที่ หนุนเสริมความเข้มแข็งหมู่บ้านชุมชน สู่การเป็นพื้น
อำเภอนิคมพัฒนา อำเภอปลวกแดง หมดยัง หมดหรือยังคะ มาไหมคะ อ่าห้าคน อำเภอแกลง
กิจกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด รวมถึงปัญหาอื่น ที่ทรงห่วงใยต่อวิกฤตมหันตภัยจากปัญหายาเสพติด และเป็นผลมาจากการต่อยอด
เรามีลูกติดยามีไหมคะ ไม่มีเนาะไม่มีติดรั้วบ้านเราเนาะ เชิญออกมาอีกรอเลยคือเราอยากให้บรรยากาศการประชุมกองทุนแม่ประชุมเชิงปฏิบัติการคือต้องแลกเปลี่ยน อ่า นี่นี่แค่ส่วนหนึ่งขอบคุณมากอาปรบมือให้หน่อย นั้นเรา คิดหรอว่าบ้านเราจะปลอดภัย อย่างน้อยวันดีคืนดีก็อาจจะมาย่องมาที่บ้านเราค่ะ ลักเล็กขโมยน้อย หรือไม่ถึงขนาดถ้าเขาเขาเรียกว่าหลอนยาใช่ไหมคะที่เจอตามข่าวอยู่ๆ
ครับได้ทุกท่านขออนุญาตครับผมครับขออนุญาตกล้องให้ครับหนึ่งสองสามอีกครั้งครับ เชิญพี่สื่อครับ
เราทำไงให้หมู่บ้านเรา เราเข้มแข็งตรงนั้นมากกว่านั่นคือ
เป็นการรวมตัวของคนในชุมชน
ด้วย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 ใจด้วยความที่ห่วงลูกหลานด้วยเลยเนาะเขาช่างเราช้างเยอะไหม
ครับ เยอะครับ
เขามาเที่ยวบ้านยัง
อ่ามา
ด้อมด้อมมองมอง
ปิดขังครอบครัวบ้างแล้วปลัดอำเภอมาพอปลัดอำเภอมาคุยรู้เรื่องตำรวจมาคุยรู้เรื่อง แต่อยู่ในครอบครัวครอบครัวรับไม่ได้ นะครับ